สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้แนะนำเจ้า Vigo Prerunner นะครับ ปี 08 นะครับผม แนะนำกันนะครับ คันนี้สวยๆนะครับ คันนี้เดิมๆนะครับ ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ ราคาพิเศษกันไปเลยนะครับผม เจ้า Vigo Prerunner นะครับ สีสันก็มี นิดหน่อยนะครับร่องรอยนะครับผมร่องรอยนะครับ มีนิดหน่อยนะครับรถยังไม่ได้เก็บงานนะครับคันนี้ขอขายในราคาถูกๆกันไปเลยนะครับ เครื่องดีมากคัดซีสวยนะครับผม เครื่องดีมากคัดซีสวยนะครับ ราคา 169,000 บาทนะครับ เดินดูกันนะครับ ถ้าใช่ก็รีบมานะครับ 169,000 บาทนะครับผม เป็นตัว E นะครับ เครื่อง 3.0 นะครับผม สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ ตามซอกตามมุมสวยงามนะครับ เม็ดอกเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ LR อยู่ครบนะครับ ผมสวยงามนะครับ ใครหาไว้ใช้ไม่ผิดหวังนะครับ ได้ท้ายเดิมนะครับ ไม่มีโดนชนหนักนะครับ ผม ใครหาไว้ใช้นะครับ 169,000 บาทนะครับคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ คันนี้ไม่ได้เก็บงานนะครับ สีอาจมีร่องรอยนิดหน่อยนะครับ ผม แต่โดยรวมกับราคา 169,000 บาท ถือว่าคุ้มตังนะครับ 169,000 บาทนะครับ คุ้มตังแน่นอนนะครับ ปี 08 นะครับผม ใครหาไว้ใช้ไม่ผิดหวังนะครับ รถสวยงามนะครับ สีมีตำหนิแบบนี้นะครับดูกันชัดๆนะครับเพราะผมยังไม่ได้เก็บงานนะครับ ผม นะครับ มีร่องรอยนะครับ นิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมนะครับ โดยรวมนะครับ คุณลูกค้า FC ที่ติดตามโดยรวมมองดูนะครับ ถ้าเงิน 169,000 บาทของท่านกับรถคันนี้ท่านคิดว่าคุ้มก็มานะครับ เครื่องดีมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในนะครับ สวยงามนะครับ ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ยังไม่ได้ดูดฝุ่นนะครับ ขายกันแบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ ชัดเจนนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ ชัดเจนนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ไม่มีคว่ำไม่มีหงายท้องนะครับ ชัดเจนนะครับ เครื่องดีมากนะครับ ให้เต็มร้อยนะครับ เครื่อง สวยงามชัดเจนนะครับ 169,000 บาทท่าน ถ้ามันคุ้มรีบมาครับ เครื่องดีมากนะครับ ไม่มีแต่งซิ่ง ไม่มี remap นะครับผม นะครับ ความสวยงามนะครับ เดิมๆนะครับ เหล็กไม่มีโดนเคาะไม่มีทำสีนะครับ เดิมๆนะครับ R อยู่ครบ LR อยู่ครบนะครับ หมายเลข number คานอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์จากโรงงานนะครับ ทาอยู่ครบนะครับผมด้านข้างนะครับ รอยเชื่อมรอยอาร์คอยู่ครบเดิมๆนะครับผมโป่งล้อซุ้มล้อนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ไม่มีชนไม่มีเคาะนะครับ ไม่มีชนไม่มีเคาะนะครับ ผมสวยงามนะครับ ผม สวยงามพระราม8เช่นเคยนะครับคานข้างล่างเห็นกันชัดเจนนะครับอ่ะ เห็นกันชัดเจนนะครับ เห็นกันชัดเจนนะครับสีเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีทำสีไม่มีเคาะนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่ชนไม่คว่ำนะครับ ใครหาไว้ใช้นะครับ ไม่ผิดหวังครับผม กับเจ้า Toyota Prerunner นะครับ เครื่อง 3.0 นะครับ ตัวยกสูงนะครับ ราคา 169,000 บาทนะครับ 169,000 บาทครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ